เดี๋ยวไปเดินระบบน้ำ
สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับนี่ครับพี่น้อง ผมใส่พี่น้องมาเบิ่งนี่ครับ หนึ่งในแบบว่าหลังๆมานี่เห็นบ่อยที่สุดครับมาศรีสะเกษจังไดนี่เสียรถ ประมาณรถของน้ำนะครับ ผมเบิ่งด้วยนี่
ได้เลยครับข้างในเลยมันฉีดได้
โอ้เขาทาแท้ ใส่หลากมันนั่นนี่เลยป่ะครับน้ำห้อยจังไดครับบัดนี้
สิไปมาเอาน้ำเลยก็เติมระบบน้ำครับ
โอ
เติ้มระบบน้ำไหลระบบประปาหมดเลย
ก็ คือปกติทั่วไป
ครับผม
สุดยอดตอนนี้ครับของแท้
มีฉีดมีล้างครับ
บ่แม่นคันนี้บ่ครับไปห้วยทับท่านกับบ่แม่นคันนี้บ่
ครับผมครับ ท่านนั่นแหละไปต้อนรับพี่น้องไว้ครับท่าน
เอาครับเดี๋ยวของ
ขอตัวนะครับเด้อ
ครับผมของแท้ตัวครับนี่ครับนี่ครับ พี่น้องบันดาลเด้อครับสะดวกสบายครับนี่ครับปกติสิตอนนี่ผมให้พี่น้องเบิ่งพร้อมวางยางพี่น้องอาจสิบ่เห็นเนาะ นี่ครับ โอ้สถานที่กว้างขวางพี่น้องมื้อนี้ บ่าย 3ยังบ่ทันบ่าย 3พี่น้องเวทีเสร็จเรียบร้อยแล้วสุดยอดบ่ นี่ครับ โอ้ของแท้ตัวนี้อ้าวสาดมาแล้วพี่น้องสาดมาแล้ว พื้นแรกของบันดาล โอ้ยบ่ทันโอ้ย ผู้ใดน้องมาปูไปนี่ บ่ทันเพิ่นครับพี่น้อง นี่ครับ ของแท้ตัวนี่ อันนี้ก็เว้นกับอยู่วัดป่าครับหมอลำซิ่งครับตอนนี้อยู่ใกล้ๆเฮานี่ครับ บ่ตุยว่าสิไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแปลกๆห้องน้ำห้องในรถห้องน้ำก็มีแล้วสถานที่จูคนได้เป็นหมื่นครับบันดาล บ่ต้องห่วงเลยครับบันดาลเพชรบันแพงนี่ของแท้ มาเลยครับโอ้ นี่ครับพี่น้อง ระบบจอระบบหยัง ฉากเชิกเรียบร้อยหมดแล้วครับ สุดยอดครับ เร็วที่สุดในโลก ในประเทศไทย สุดยอดครับยังบ่ทันบ่าย 3เรียบร้อยหมดแล้วครับส่วนจอบ่ตุ้ยแล้วตั้งแต่บ่าย 2ครับพี่น้อง นี่ครับพ่อเฟอร์ประดับประเดิบเรียบร้อยเบิดเหลือแต่ขึ้นไฟกับเศร้าซิกครับ สุดยอดตอนนี้ เอ้าท่านนี้ก็จุด <laughs> ท่านนี้ก็จุดบังไฟ เหลือรถไฟครับอันนี้ โอ้ของแท้ตัวนี้ สาดมาแล้วสาดมาแล้วสุดยอด ครับ อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
จากช่องไหนนอนี่ครับ
บอสซักครับเอาโร Channel ครับผมฝากช่องน้ำได้นะครับเด้อพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม <laughs> ฝากช่องน้องใหม่นะครับผม
ครับผม ครับอันนี้ก็ฝากเด้อช่องบ่าวตุ้ยลำเพลินเด้อช่องบ่าวตุ้ยครับ
ครับผมครับผมครับผมฝากไอ้ไส้บ่าวตุ้ยลำเพลิน
นี่ครับ บ่าวตุ้ยลำเพลิน Official เนาะนี่ครับผู้ใดสนใจอยากเบิ่งติดตามสหน่อยอยากเบิ่งศาสตร์อยากเบิ่งอย่างนี้ครับเข้ามาเบิ่งเลยครับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ
ครับผมครับ
พี่น้องเห็นการเคลื่อนไหวทุกอย่างครับตั้งแต่ตั้งวันที่จนเก็บไว้ที่ครับแล้วก็เบิ่งศาสตร์รายงานศาสตร์รายงานแต่ละบ้านแต่ละบ้านคือไปกับหมอลำเลยครับ
อ๋อ สุดยอดครับผมครับ
ครับผมขอบคุณครับเอามันหมานมันแห้งๆเด้อครับผม
ฝากด้วยพี่น้องเด้อครับผม
นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับพี่น้องสุดยอดเลยครับเวทีเขาเรียบร้อยแล้ว ว้าพี่น้องสุดยอดบ่สาวหน่อยเฮาทีมงานเฮา เสร็จตั้งแต่ก่อนบ่าย3ครับเรียบร้อยทุกระบบ สุดยอดบ่ธรรมดาเลยครับเนี่ย โอ้ นี่ครับพี่น้อง ของแท้ตัวนี้ นี่ครับ ส่วนรถบัสรถเบิร์ก็จอดนี่ เนี่ย มันไปแล้วบ่อสมไปแล้วบ่ เจ้าของศาสตร์โอ้ยว่าสิมาคุยนำจักหน่อย นี่ครับ อันเพิ่นไปไสล่ะเจ้าของเฮือนผู้เพิ่นนั่นเอาหน้ามาผู้เพิ่นจ้างมานะเพิ่นไปไสล่ะบางอย่างนะ อ่ะบ่ไปหยัง ได้บ่ไปหยังบ่ไปหยัง นี่ครับพี่น้อง เรียบร้อยหมดแล้วครับนี่สุดยอดบ่ธรรมดาครับนี่ ครับผมจะเบิ่งบรรยากาศนี่ครับ มาเลยครับมาเลยเราแห้งอยากให้มาหลายๆแล้วว่ะ มาหลายๆแล้วเนาะ
จ้ามาหลายๆจ้ามาโหลด
จูคนได้ เป็นหมื่นผลที่มาโลด ย่านแต่เจ้าบ่มา พี่น้องครับงานบั้งไฟ
<laughs> ถ้ามาบันดาลบ่ผิดหวังค่ะ
โอ้บ่ผิดหวังบันดาลเพชรบันแพงเนาะ มาเลยพี่น้องเขามาบุญอันเพราะว่าเขาว่ามื้อนี้ บุญบั้งไฟมื้อสุดท้ายแล้วของอัน
แม่นแม่ค่ะเขตศรีเกษค่ะค่ะ
เดือน 6เนาะ นี่ครับบ่ธรรมดาเด้อนี่ มื้อนี้ที่ผมมาคุยนำนี่มื้อนี้เป็นผู้จ้างมาได้นี่แม่นบ่นี่ผู้นี้นี่ครับ
แม่นค่ะแม่นไอ
โอ
หลายค้นอยู่ตัวค่ะ
ครับ
อรุณีคางเหล็ก
บ่เบื่อบ่ล่ะมา4รอบแล้วบ่เบื่อได้ข่อยบ่เจ้าบ่เบื่อได้ข่อยติ คือว่าปีหน้าได้ข่อยมาอีกแล้ว คือยังว่าสิมาอีกปีหน้า
ปีหน้าก็สิมาอีกแล้วค่ะ
โพดพวกม่วงแต้ง โอ้จนข่อยเว้าอันศรีสะเกษแหละคุมื้อนี้
ข่อยว่าหมู่เจ้าไม่เฮ็ดบ้านไว้พี่จักสองหลังค่ะ
คืออยู่เสียไว้อยู่บ้านอีหลาอุ้งอิงแล้วเท่านั้นแล้ว
เออเฮ็ด บ้านอุ้งอิงหลังใหญ่ๆ
มาเด้อหมอลำไปสิมาอาบน้ำมานี่เด้อ <laughs> นี่ครับ มายามใดเพิ่นก็ต้อนรับดีดีนะ
ของเจ้าอยู่ช่องใดนั่นน่ะ
บ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ บ่าวตุ้ยรายงานศาสตร์นี่นะครับนี่แหละ
รายงานสะอาด
ผู้นี้แหละสิรายงานศาสตร์ อ้อ
พิมพ์มาเบาตุ้ย
ครับขึ้นเลย ไอ้ใบตัวเป็นดารา ไอ้ใบตัวเราเป็นดารา นี่ครับพลหารพลชุดมันนี่ครับพลบวกลบคูณหารนะครับพี่น้องมาโหลดนี่เด็กร้อยผู้ใหญ่ 120 เด็ก
แม่นอยู่ค่ะ
60นี่3คน300ผมเรา60เราคิดไปเบิดแล้วครับนี่
คิดเงินไว้หมดแล้ว
โอ้ย
มันจังเวลาคนมาหลายๆมันจังบ่วุ่นวายไหมคะ
มีอัน เธอบ่มีเงินสดเองไหนสแกนได้บ่เนี่ย
สแกนได้อยู่ค่ะ
โอ้สแกนได้ นี่ครับแสดงว่าของแท้ราศีสไลด์นะครับ
สแกนได้อยู่ค่ะสแกนได้อยู่
สแกน จะลองบอกสแกนด้วย
โอ้ยบอกบ่เป็น
<laughs> เออต้องสแกน
ต้องสแกนมันจังว่าสิ
นี่ ของแท้เสียงศรีสะเกษของแท้เนาะ
ของแท้ ศรีสะเกษกันเอง
นี่ครับพี่น้องโอ้ยพี่มาบอกตุ้ยเจ้าเสียนไอ้ใบรถเพิ่งอยู่เลยนั่นขึ้นไป
ตัวใด
YouTube ตัว
YouTube บ่
ครับ
โอ้
หรือว่าเมียบ่ได้เติมเน็ตให้บ่หรือจังได
เติมอยู่
เออเว้าหยอกเว้านัว นี่ครับโพดโพโมกแตง อันผู้จัดเรารุ่นครับเราว่าเราย่านคิดหยังฝนก็บ่มีมันเนี่ยฝน
ฝนบ่มี
ปลอดโปร่งมาบ้านด่านจังไดสบายสะดวกสบายบ่ต้องห่วง
สะดวกสบาย
ห้องน้ำก็มีรถห้องน้ำมาแล้ว
มาแล้วบ่คะ
มาจอดถ่าไปแล้ว
บ่ค่ะ
ใหญ่คนมาเรามาขี่มาเนี่ยสำหรับเป็นหมื่นกับบ่ย่านบ่
บ่ย่านบ่ได้ออกข้างนอกยากบ่
แม่น
อันนี้แม่นบ่นี่แม่นบ่
แม่นครับนี่ครับผู้ล้อๆนี่ละนี่ละนี่ พี่น้องเอ้ยกดเองนักเลงพ่อบ่ครับพี่น้องกดติดตามเห็นบ่นี่แต่เบิ่งไอ้ใบเห็นบ่นี่นี่นั่นไอ้ใบนั่น
โอ้
เป็นดาราตัวนั้น
สุดยอดเลย
ครับพี่น้อง
คือบ่เอาพัดลมมาเปิด
นี่ครับพี่น้องกันผมจะบอกให้ฟังเด้อ ไอ้ใบนี่คือบอกให้ฟังแหละมาเส้น3 ปีก่อน เจ้าแรกเลยเที่ยวมาบันดาลนี่ ก็พอนี่ เห็นบ่ครับพอเพิ่นนี่ซื้อหยังเป็นยิ่งนี่เพิ่นยังอยู่เลยเนาะ
ค่ะอยู่ค่ะ
เรานักเลงเรามักขนาดมักหมอลำเราว่า FC สาวน้อยแล้วว่ามาเซ็นปั๊บโควิดมาเลื่อน
เลื่อนค่ะ
เนาะเลื่อนสองเทื่อ
เลื่อนสองเที่ย
มื้อนี้แจ้งครับมื้อนี้จังไดแจ้งมื้อนี้1,000%แจ้งมื้อนี้สาวน้อยอยู่แจ้ง
เล่นจักโมงครับ
ก็น่าสิประมาณ3 ทุ่มแล้วเซ็นตามสัญญาไปงานใดก็3 ทุ่มฮอด6 โมง
3 ทุ่มก็เอิ้น
บ่ฮอด6 โมงดอกตี 5:59
59
ครับ
บ่60บ่ค่ะ
บ่59พ่อ
อ๋อ58ก็บ่ให้ 59
บ่เอา59ครับ
เลขสวยได้หา
บัดนี้เอาผมบอกในพี่น้องอยู่ใกล้ๆนี่โซนนี้มีบ้านใดแน่อำเภอใดแน่อยู่โซนนี้
โซนนี้บ่ค่ะ
ครับ
คือขอว่างอำเภอ
อำเภอขอว่างอำเภอยังซุ่มน้อย
ได้ยินว่าเขาสิม้างเฮือนม้างบ้านมาขอว่างนะ
แม่นบ่ค่ะ
มานี่
ม้างมาเลยจะค่อยเฮ็ดใหม่
เออ ยางซุ่มหน่อยก็ยางซุ่มหน่อยก็บ่ต้องห่วง
ค่ะ
เพราะว่าไอ้ใบเราไปเบิ่งไว้แล้วมื้อนั้นมื้อยางซุ่มหน่อยได้ไปบ่เจ้าได้ไปเบิ่งบ่
ไปอยู่ค่ะ ไปอยู่
เป็นจังไดคนน่ะเข้าฮอดบ่ได้
ค่ะ แม่นอยู่มันวัดแห่งแคบ
เอาบัดนี้ผู้จัดขอบตาเจ้าคือดำ
ๆเมื่อคืนบ่ได้นอนบ่ได้นอน
เจ้าเป็นหยังคือบ่ได้นอน
ไปเฝ้าผู้เฒ่านี่ล่ะ
โอ้นึกว่าเบิ่งกันอีหลาอุ๋งอิ๋งนะ
เฒ่านี่นะ
นึกว่าที่มันมีแพนด้าขอบตาดำได้เบิ่งบ่ล่ะได้เบิ่งในคลิปในหยังบ่
ได้เบิ่งอยู่ค่ะ ได้เบิ่งอยู่
ว่าบ่เบิ่งก็บ่เชื่อเลยเนาะเบิ่งในขอบตาดำครับ นี่ครับพี่น้อง เป็นจังไดล่ะ ถามหน่อยจักหน่อย
ก็โอเค
ตอนมาตอนนั้นอีหลายังบ่ทันมา
แม่นค่ะแม่น
บาดนี้พ่อเจ้าเซ็นปั๊บอุ๋งอิ๋งมาเป็นจังได
ก็
อย่าไห้แม่เวลาเว้านะ นี่ครับ
ก็โอเคอยู่
ดีใจแล้วเนาะคนบ้านเจ้าของเนาะคนศรีสะเกษเนาะ
คนศรีสะเกษกันเอง
กัน
มาเด้อครับพี่น้องขอให้วันนี้ขอให้เจ้ามันหมานเด้อ
จ้า
มันหมานนั่นใดก็ให้มันหมานรวยๆไปนำกัน
ค่ะจ้า
มันสิได้มีกำลังใจทั้งหมอลำทั้งผู้จัดทั้งผู้จ้างเนาะ
จ้าถ้าหมานก็สิได้มาอีกได้เจ้า
อ๋อเจ้าบ่เบื่อเด้อข่อยบ่จ้ะ
บ่เบื่อตัว
ปี67ปี67
มันก็ตาม ความกระแสนิยม
ตามกระแสตามความตามนั้นเนาะ
ค่ะ
ซื้อว่า 67 บ่ว่าง 68 เอา เขา 68 บ่ว่าง เจ้าสิเอา 69 เขา 69 บ่ว่าง เจ้าเอา 70 เลยเนาะ เอา 71 72
ไปเรื่อยๆ แล้วค่ะ
ทาจังซั่นเนาะ
ค่ะ ไปเรื่อยๆ
เพราะว่าบ้านด่านเนี่ยใจนักเลงครับ ผมยอมรับดี ทาครับ สุดยอด นี่แหละครับ จากที่ อุ้ย ด้วยอานุภาพของปู่ทองเด้อ สาธุ
แม่น
เว้าพื้น เว้าพื้นก็เว้าแล้วขนลุก 3 ปีก่อนได้ไหว้ลาวเด้ มาไหว้กับ มาเซ็นสัญญาแม่สุภาพ
แม่น
ป๋าอำนาจมาเซ็นอยู่นี่ มาเซ็นกับ
ใหม่ละบ่
ยัง
ไหลใหม่แน่ หลวงปู่ทองเพิ่นเฮ็ดใหม่
มาเซ็น ผมได้เบิ่งแล้ว มาล่าสุดบ่โดนดอก
มาวังไอ้กฐิน
แม่น มาเซ็นน่ะ ไหว้ แม่สุภาพไหว้ ผมก็ไหว้ สาธุ คำว่าอีหลี ขอปู่เอ้ย ขอให้ได้สาวน้อยได้มาเล่นบ้านด่านดูๆ เมื่อจังได๋ครับ สี่รอบแล้วครับ <laughs> ในรอบปีกว่า บ่ธรรมดาเด้อครับเนี่ย
บ้านด่านแล้วเปิดงานก่อนหมู่
แม่นครับ อันนี้บ่เถียง บ่เถียง
เปิดงานแล้วก็
นี่นะ เจ้าสิได้ฟังนี่นะนี่
บ้านด่านนี่ล่ะเปิดงาน
นี่ มื้อนี้เจ้าสิได้ฟังนี่ แสงตะเวนจ้านี่ จากปากอีหล่าอุ๋งอิ๋งมื้อนี้
ค่ะ
แล้วเพลงใหม่เจ้าจะเบิ่ง อย่าลืมเบิ่งเด้อเนี่ย
ค่ะ หมู่ข่อยนี่ล่ะเปิดงานก่อนหมู่ หมู่ข่อยนี่ล่ะ มีแต่หมู่ข่อยนี่ล่ะจ้ะ
แม่น สมเชื่อ บ้านด่านนี่ผมเชื่ออีหลี บ้านด่านเพชรบ้านแพงเนาะ
ค่ะ
มื้อนี้จังได๋ก็อย่าลืมไปฟังเพลงอีหล่าเพิ่นเด้อ น้ำตาอีหล่าน้อย บอสโจแต่ง
สิได้ฟังบ่ดอก สิข้าแต่ขายบัตรอยู่
บ่แม่น ฟังตัวนี้แหม แชร์เบิ่งตัวนี้แหม ในยูทูบแหม
โอ้ ค่ะ แม่นอยู่
นี่ครับพี่น้อง
อยู่เพิ่นสิได้ตั้งใจฟังบ่มื้อแลง
เจ้าบ่ซีเรียสดอก บ่ได้ฟังก็บ่หยัง ขอให้ได้ขายบัตรหลายๆ
แม่น ว่าแต่พี่น้องมาหลาย
ๆ เอาบัดนี้คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ บัดนี้ขอบคุณหลายๆ เด้อเอ้ยเด้อ
จ้า
มันหมาน ขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ สังหรณ์ใจคือสิได้มาอีกนะ ที่วันไหนข้อยย้านเจ้ายังมาหาบอสอยู่
ปีหน้าเขาจ้างเลยเด้
ฮะ
ฮะ
บ่ ข้อยคิดว่าเจ้าสิมาเซ็นอีกนี่ มันสิมีว่างให้บ่ล่ะ
พุ่นละ เอาหมู่ว่างพุ่นละ
นี่ เอ้า คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าจะพ้อกันใหม่นี่ครับ ด้วยความฮักความนัวนะครับ หัวม่วนเว้าหยอกเว้านัวหัวม่วนนะครับเด้อ นี่ครับเนาะ เอา อย่าลืมนะครับพี่น้อง ผู้ใดบ่สะดวกมากก็ซื้อบัตรครับ ผู้ใดอยู่ไกลๆก็ มันมี 18 19 20 21 22 5 มื้อครับ 360 บาทครับ ออนไลน์ครับ บัดนี้ก็ซอยกันไลค์กันแชร์ด้วยครับเด้อ ฟังเพลงน้ำตาอีหล่าน้อยครับ เป็นครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ